ไปคลองวาฬกินร้านไหนดี วันนี้มีร้านชื่อว่า ครัวลุงต๋าแห่งคลองวาฬมาแนะนำค่ะ เมนูก็มีหลากหลายอยู่นะ ที่สำคัญวัตถุดิบร้านนี้คือดีอ่ะไป
อันนี้เรียกว่าปลาหมึกต้มกะทินะคะ โอ้ไฮไลท์เด็ดเลยเขามีเฉพาะที่คลองวาฬเพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่ประจวบมานะคะ ไม่เคยได้กินเมนูนี้เลยนอกจากเจอที่นี่แหละ นี่นะคะ อันนี้คือแกงส้มปลาโฉมงามนะคะ เป็นแกงพริกสด แกงพริกสดเนี่ยจะหากินได้ที่จังหวัดประจวบนะจ๊ะทุกคน มันจะเด็ดมาก นี่เลยค่ะ ไม่ต้องสืบว่าสีขนาดนี้ มันจะแบบกลิ่นสมุนไพรอะแล้วปลาโฉมงามนี่ก็คือเป็นปลาแบบท้องถิ่นนะคะ อันนี้เรียกว่าปลากระเบนผัดฉ่านะคะโหไม่ต้องสืบสีอย่างนี้ จากเส้นของการกินฉันแล้ว ฉันบอกเลยว่าเผ็ดแน่ๆ และเด็ดแน่ด้วยนี่ บุรพาไม่เคยแพ้จ้ะดูสภาพหมดเลยจ้ะ เรียบหมด
3 อย่างหมดไป 565 บาท ถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ ใครมาคลองวาฬแวะ